สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับยังไม่รู้ว่า reset ลีกหรือยังนะครับแต่ว่าเพิ่ม rate นะครับนิสัยเสียจริงๆนะทีมใหม่จริงๆทีมเก่าก็เคยทำครับคือจริงๆเนี่ย การเพิ่ม rate คู่เทพแบบมันเหมือนเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเกมมายาวนานนะเพียงแต่ว่า มันจะมีบางรอบเท่านั้นนะที่เกมแบบมาทำลายครับแล้วก็ทีมใหม่ก็มาทำลายต่อเนื่องผมว่ามันดูนิสัยเสียไปหน่อยนะเพราะว่า เพิ่ม rate คู่เทพอะถ้ามาคนเขาเปิดอยู่แล้วทำไมไม่แบบใจหน่อยนะครับคือมันก็ต้องมีทั้งคนได้คนไม่ได้เนอะคือยังไงไม่ว่าตู้มาทางไหนอะคนอยากได้เขาก็เปิดอยู่แล้วครับมาแบบนี้ผมว่ามันเสียความรู้สึกนะเอาตรงๆนะก็ feedback ถล่มด่ากันเลยครับผมเองก็ด่าเหมือนกันนะซึ่งก็ด่ามาอยู่เรื่อยๆครับส่วนเกียร์เนี่ยมันจะเป็น8คู่7อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้8จะคู่7อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยรอเปิดอันไหนก็อันนั้นแต่ผมไม่อยากได้ไฟมากกว่านะเพราะว่า เจาะทักษะต้าน skill ลดแร่นะแต่แสงก็ไม่ได้แย่นะ โอเคตอนนี้เป็นเพิ่ม rate เกียร์แสงอยู่นะครับแล้วก็ตู้อ่ะเดี๋ยวแจ้งแจ้งไทม์ไลน์กันนิดนึงเอาคร่าวๆก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนถามมาเยอะอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่ม rate เนี่ยมันเป็นไทโยกับฟูตาบะใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีตู้ซ้อนมาตู้ซ้อนก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์ตอน กี่โมงอ่ะ10 โมงเช้าน่าจะ10 โมงเช้าครับ หรือไม่ก็วันจันทร์10 โมงเช้าแหละประมาณนั้นหรือไม่ก็วันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันมีตู้ซ้อนมาตู้ซ้อนเนี่ยก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือตัวของ ชิองนะครับชิองกับตัวของ ชินโซ หัวเขียวนะครับส่วนเกียร์ก็น่าจะเป็นไฟกับ7 ดาวอีกชิ้นหนึ่งอ่ะน่าจะสลับกันประมาณนี้แบบนี้นะคู่เทพจะมาครั้งแรกก็น่าจะเป็นปลายสัปดาห์หน้านะอ่ะรอกันได้สำหรับคนที่จะรอเพิ่ม rate คู่เทพแต่เดี๋ยวผมเปิดก่อนอ่ะลองทรงลองสูตรดูนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับอ่ะใครอยากจัด Ranger Gear Pack ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ครับเกม LINE Rangers ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชาดกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำนั้น ACK นะเป็นเจ้าที่คนในเกม LINE Rangers ไปเติมเยอะครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะไปจัดกันได้นะขอให้ได้ Ranger Gear Pack แก้มๆจากร้าน ACK นะครับ ไม่อยากรับ Ruby PVP เปิดเลย แต่ดูก่อนไม่รู้ reset ยังคือถ้าเป็นทีมใหม่แล้วแบบ reset ได้ไวผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้ว่าบิดไหมนะครับ คือถ้าเขาทำทุกอย่างแล้วมันไปในทิศทางที่ดีผมก็โอเคแหละมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากมายนะ เพียงแต่ว่าแบบตู้กาชา คือคู่เทพก็คู่เทพไปเลยนะครับรอบที่แล้วว่าคือยังดาบราชานะครับเขาก็บอกว่าให้ลุ้นก็ไม่มาสรุปว่าดาบราชาคือมารอบเดียวจริงๆเหมือนกับตอนที่ผมพูดตอนแรกเลยอ่ะก็เป็นตามนั้นตามที่พูดจริงๆนะผมก็อุตส่าห์ไปถามเขาใช้คำว่ารอผมเลยแบบน่าจะมาอีกมั้งปรากฏว่าไม่มานะครับแล้วก็ เพิ่ม rate กู้เทพน่ะเหมือนรอบตอน Dr. Stone มั้ยมันไม่มีรอบสุดท้ายมันแบบว่าทำไมไม่เอาตังค์หรอ คนเขาก็อยากจัดอยู่เหมือนกันนะอ่ะมาเดี๋ยวเปิดกาชาดีกว่านะครับ ตั๋วเปิด Ranger Ruby เปิดเกียร์นะครับอ่ะเดี๋ยวกด ซื้อก่อน เวลาซื้อในร้านค้านี่จะ ดวงเฮงนะ มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ขอให้ตั๋วออก Ranger ไวนะ คลิปนี้สูตรผมจะเป็นเข้าเกมมาเป็นไทโย Ultra ใช่ไหมน่าจะใช่นะเพราะว่าคลิปที่เราก็เปิดได้ก่อนเพิ่ม rate เดี๋ยวดูกันนะครับ แม้ว่าตู้เพิ่ม rate จะเป็นไทโยกับตัวฟุตบาทแต่ว่าชิองก็มาได้นะมาแบบหลุด rate อะไรประมาณนี้ ซึ่ง Ranger รอบนี้ก็แน่นอนครับดูจากภาพรวมนะจากภาพรวม feedback อะไรต่างๆเนี่ยที่แบบเปิดกันได้แล้วนะแล้วทดสอบเนี่ยส่วนใหญ่เขาโอเคกันนะอย่างที่บอกว่าทำไมบางคนแบบเฮ้ยทำไมทดสอบไม่ดีเหมือนชาวบ้านกากนู่นนี่นั่นครับคือรายละเอียดอ่ะมันมีเยอะคือผมก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราไม่สามารถบังคับใครได้ครับคือการทดสอบอ่ะมันประมาณว่า Ranger เอามาแบกไหมถ้าเอาตัวเปาะมาแบกมันก็ไม่ได้ Ranger บางตัวเป็นตัวเสริมบางตัวมันอาจจะต้องการเกียร์ที่ดีนะครับบางตัวมันอาจจะต้องแบบมีตัวนี้มา support มานิดนึงยืนขวาง เดินข้าม ตัว tank summon ป่วนให้ข้างหลังมันยืนได้นานขึ้น มันก็โอเคครับเกียร์โหมีผลทุกอย่างนะเลเวลการตีบวกการอัปเกรด เดี๋ยวผมไปเล่นทางบินแล้วนะไอตัวนี้เปิดได้หลายรอบแล้ว ไอผีคุณยายวิญญาณในโรงแรม <laughs> นึกเห็นกี่ทีก็นึกถึงตลอดครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบแล้วแต่มุมมองโอ้มาไทโยเดี๋ยวก่อนต้องดีใจต้องดีใจดิ โอ้โหเพิ่ม rate เฮ้ยโอเคโอเคหน่อยอ่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวรีวิวนะแต่ผมอยากได้ชิโอมากกว่าไอ้ที่หลักผมอยากได้ชิโอมมากๆเพราะว่าคือมีเมกุมิน9ดาว max อยู่แล้วผมก็ใช้คู่กันอย่างที่บอกไอ้ที่หลักตอนเนี้ยผมจะอยู่ประมาณเพชร1เรียกได้ว่าไม่ต้องเล่นเยอะเน้นป้องกันอย่างเดียวก็ เพชร1นะครับ ก็ไม่ได้ตีเล่นละเล่นไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ย ผมก็ใช้คู่กันไป ไม่ได้แบบว่าจะต้องติดว่าแบบเฮ้ยทำทางทับกันปั้นมาซ้อนกันเราไม่ได้แบบมีตัวเยอะไม่ได้มี เกียร์เยอะขนาดนั้นครับตัวไหนใช้ดีก็ใช้ไปเลยมันปรับทีมได้เรื่อยๆผมบอกไปแล้วปรับทีมคือเกมนี้เป็นเกมที่จริงๆผมว่าก็ทุกเกมแหละนะเราเน้นทดสอบกันเป็นหลักนะครับ ก็ เปลี่ยนเกียร์สลับ Ranger นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งการปล่อยตัวนะครับวางทีม A ทีม B ใช้ item ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบลงตัวเองนะครับเดี๋ยววันหนึ่งคือมันเก่งได้เองคืออย่างที่บอกว่าเวลาสอนเนี่ย เทคนิคมันก็จะแบบว่ามาจากหลากหลายคนนะเพราะว่าแบบเฮ้ยบางทีเขาก็จะคอมเมนต์ว่าเนี่ยเขาเล่นแบบนี้แบบนี้นะเราก็จะแบบเฮ้ยเอาเทคนิคมาให้ลองเล่นกันดูนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเล่นแล้วจะเข้ามือไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ไปเก่งเองกันหมดอยู่แล้วอะเราก็จะเป็นแบบคือใครติดตามผมมานานก็จะแบบใช้คำว่าเป็นโรงเรียน TKrangers นะครับ นะทุกคนก็จะแบบว่าโอเคได้ความรู้ไปต่อยอดนะครับแล้วก็ข้อมูลเกมนะอย่างล่าสุดผมส่งข้อมูลตรงไปแล้วนะแต่ว่า ก็ไม่ได้ต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของความสามารถนะ นะครับเพราะว่าคือข้อมูลที่ผม ได้มาจากคุณคิวประมาณว่ามันเป็นข้อมูลเชิงลึกลับมันไปเหมือนตอน Re:Zero ที่ผมเล่าให้ฟังว่าคือเหมือนเขาจะต้องการให้มันใช้อยู่ระยะเวลาหนึ่งจนสุดท้ายเขาคิดว่ามันต้องเปลี่ยนอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะปรับกลับคืนสู่สภาพเดิมฉะนั้นนะผมแค่แบบอยากรู้เฉยๆว่า เหตุผลคืออะไรตอนนี้คือส่งข้อมูลตรงมาแล้วก็เราดูว่าเขาจะตอบยังไงนะแต่ผมไม่ได้ต้องการให้เปลี่ยนนะอันนี้คือหมายถึงความสามารถนะครับโคลนเพื่อนที่ทำไมมันถึง cancel เพิ่มแร่พันธุ์ได้ นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นแบบว่า trick พิเศษเทคนิคพิเศษก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็กลัวเพิ่มแร่พันธุ์อยู่เหมือนกันแต่คราวนี้มันก็จะมีจุดตรงที่ว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเล่นทางเพิ่มแร่พันธุ์มันก็เสียเปรียบเยอะอยู่เหมือนกันนะมาโคลนเพื่อนแล้วแบบ cancel ทิ้งไปเลย นะครับแล้วยิ่งรอบนี้มันยิ่งเน้นย้ำเลยครับว่า Ranger เนี่ยมันเอาความสามารถอันนี้มาพอดีไง นะครับโอเคได้ไทโยมาตัวหนึ่งนะครับเกียร์ครับ เกียร์โอเคนะครับตรงนี้มีคนถามเยอะมากต้องการการทดสอบผมแบบเราต้องเปิดเกียร์ละมั้งนะครับ เจาะทักษะเนี่ยคือมันจะลบล้างค่าต้าน skill คือข้อมูลเกมนะแจ้งมาเรียบร้อยแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าลบล้างค่าต้าน skill เนี่ยมันก็คือจะทำให้ค่าต้าน skill เนี่ยเป็นศูนย์ไปเลยแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันจะดูโหดไปไหมผมคิดว่ามันน่าจะมีเชิงลึกลับมากกว่านี้ต้องรอทดสอบก่อนนะตอนนี้คือยังไม่รู้แต่คิดว่าถ้าสมมติลบล้างต้าน skill เป็นศูนย์ปุ๊บใช่ไหมกับเราใส่เกียร์โดนมันก็จะโดนไปเลยอ่ะพอโดนไปเลยปุ๊บอะ Ranger มันโอกาสตายมันแบบว่า สูงมากๆนะครับส่วนน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆถามเข้ามาเยอะมาก นะครับหลบ skill คือไม่โดนเลยนะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ามันมี rate อัตราการติดอยู่ถ้าติดหลบ skill ก็คือจะไม่โดนเลยนะครับส่วนต้าน skill คือจะเอาไว้หักล้าง damage skill เรียกได้ว่าโดนยิงมาแบบยิงเข้ามาปุ๊บก็คือจะติดต้าน skill แน่นอนนะครับตาม เปอร์เซ็นต์ที่เราใส่นะครับส่วนเกณฑ์จะคำนวณยังไงมันแล้วแต่ patch เลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยมัน 95% นะครับ แล้วก็มีการปรับไปปรับมา มันก็จะอยู่ประมาณ 90-95 ช่วงหนึ่งเคยใช้ 85 ด้วยซ้ำอันนี้ก็จะเป็นเรื่องข้อมูลเชิงลึกแล้วที่จะแบบอยู่ประมาณเนี้ยว่าไม่ว่าเราใส่เยอะขนาดไหนเนี่ยเขาจะคำนวณสูงสุดอยู่ประมาณเนี้ย 85% 90% 95% ไม่งั้นมันจะกลายเป็นอมตะไงอันนี้คือน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยใส่ไปเหอะเยอะๆเพราะว่ามันก็จะมีพวกบางทีแฝงอะใส่เยอะพิเศษก็ดูถึกพิเศษนะครับหรือไม่ก็เอาไว้หักล้างพวก Ranger ที่มีลดหลบลดต้าน อย่างยิ่งมีอันนี้อีกผมว่ามันน่าจะมีพิเศษขึ้นมาอีก นะฉะนั้นเนี่ยใส่ต้านไปเยอะๆก็ไม่ได้แปลกส่วนยุคนี้เนี่ยเขาก็จะแบบเอาหลบสัก 50-60 ก็ได้ตามเกียร์ที่มีแล้วก็ไปต้านเยอะๆแบบนี้มันก็ได้อยู่เพราะว่า มันเป็นยุคเกียร์โดนแน่นอนครับ แต่ตอนนี้กูโดนแน่นอน <laughs> เปิดเกียร์แม่งแย่จริงว่ะไอ้นี่หลักไม่ได้เกิด เลย แต่ก็ต้องเปิดเพราะผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเปิดเกียร์ถึงการันตีครับแล้วก็จบเลยนะ ไม่ได้ก็ ช่างหัวมันละ ดูครับ วันนี้ผมยังไม่รับปากนะผมติดภารกิจอยู่นะครับว่าจะได้ รีวิวชิองไหมอยากจะรีวิวนะเดี๋ยวดู การทดสอบนิดนึงนะครับว่าจะได้รีวิวหรือเปล่าเพราะว่าเบื้องต้นคือ มันไปตกใน ID ที่แบบเกียร์มันยังไม่ได้พร้อมขั้นสุดแต่ก็เล่นดีนะผมว่าผมนำมาเล่นแล้วก็ค่อนข้างจะดีแต่ตอนนี้ไม่ดีแล้วตู้มันไม่ออกให้เลยว่ะ โอ้โหบาวล็อกนี่รออยู่นะผมจะไปใส่ให้กับบาวล็อกจริงๆนำไปใส่ได้หมดทุกตัวเลยนะครับ ท้อครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือใช่ไหม เนี่ยแหละผมเนี่ยแหละถือแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูดิรอบนี้ดูทรงแล้ว จัดเกียร์ไปเท่าไหร่แล้ว Ranger คงไม่ได้ใช้ ruby นะครับเกียร์โอเคนะครับอีก9รอบ 1,800 ruby โอเคเดือนนี้น่าจะได้การันตี1ครั้ง หวังว่าจะมีดวงกับเขาบ้างนะ อยากได้เกียร์นะครับเดี๋ยวให้ดูทีนึงนะครับ ด้วยความที่ว่าอัตราการเจาะทักษะมันอยู่ในค่าเดิมนะครับจริงๆก็คือใส่ให้กับ Ranger ทุกตัวได้เลยที่ต้องการจะทดสอบแล้วก็ต้องการให้มันตรงธาตุแล้วก็ไปใส่อัปเกรดธาตุก็คือใส่ตัวแสงก็ได้ นะ มีตัวไหนก็ใส่ไปเผื่อไม่มีเบลล็อกก็เอาไปลองดูนะครับหรือถ้าไม่ดีก็โยกไปใส่ ตัวอื่นๆก็ได้นะครับที่แบบเป็นตัว damage แบบต้องการทดสอบ option เจาะ skill โดยตรงนะครับ ส่วนผมนี่โดนเจาะกระเป๋าตังค์แล้ว ID หลักไม่ได้เดี๋ยวเปิดอีก ID หนึ่งแล้วกัน มาเปิดกันต่อ ID 4นะครับ4สายการบินก็ คือก็อยากให้ภาคพื้นมันโหดนะฉะนั้นผมอยากได้นะครับประกบมีไหมเนี่ย นะครับตัวไทโยเนี่ยมันจะเหมือนไมกี้ฉะนั้นนะผมก็ไม่ค่อย ที่อยากได้สักเท่าไหร่นะคือตัวไมกี้เนี่ยตอนใหม่ๆคือจุดเด่นมันก็จะเป็น เรื่องของ หยุด5นะครับแล้วก็ reset skill เฮ้ยโอเคมาดีกว่ามาเดี๋ยวรับ ruby ก่อน <laughs> รับ ruby ก่อนนะ นะพี่สัปดาห์นี้ไม่ได้เล่นเลยติดภารกิจนะครับเดี๋ยว โอ้โหผมขอแบ่งเปิดก่อนดีกว่า ขอแบ่งเปิดดีกว่านะ เพราะว่าอยากได้ ชิองเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมเข้าเกมมาเป็น ชิอง Ultra นะครับตอนนี้ผมบอกก่อนนะ ตอนนี้ผมเข้าเกมเป็นไทโย Ultra แล้วแบบออก2 ID แล้ว นะครับได้ชิอง ID หนึ่งครับได้ไทโย ID หนึ่งไทโยเนี่ยถ้าเป็น ID ที่แบบไม่มี reset skill นะผมว่าโอเคกับขาด damage ไม้นะครับผมว่าควรมีไว้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดมีแล้วก็ข้ามได้นะสำหรับตัวไทโยครับตัวที่เจ๋งผมมองว่าเป็นชิองซึ่งผมเนี่ยอ่านว่าน่าจะติด meta ได้ไม่ยากซึ่งบนท็อปตอนนั้นก็เริ่มนำมาใช้แล้วและคิดว่าเนี่ยเพิ่ม rate เนี่ยน่าจะเปิดกันเพียบเลยเพราะว่าเห็นหลายทีมคือไม่ใช้เพราะว่ายังไม่ได้เปิดกาชานะครับคิด ว่าสัปดาห์นี้น่าจะเห็นแต่ส่วนอีกสัปดาห์หนึ่งก็ตัวใครตัวมันนะก็หมุนเวียนแต่ว่าไม่ใช่หมุนเวียนไฟก็น่าจะเล่นได้แหละ นะครับ นี่ดูดีว่าจะได้ไหมส่วนเกียร์ก็เดี๋ยวเปิดนะ อยากได้เกียร์โดนเน้นย้ำไปแล้วนะครับก็แจ้งแบบโดยตลอดทุกเรื่องในเกมเนอะส่วนใหญ่ผมจะพูดอยู่เรื่อยๆแหละ นะครับเกียร์เนี่ยไล่เลยครับอยากได้โดนก็กรกฎาสิงหากันยาตุลาธันวานะครับทั้งทุกเดือนเลยครับกรกฎาจะเป็น summer ครับสิงหานะครับโดน8ดาวนะครับ กันยาจันทานะครับแล้วก็ตุลานี่จะเป็น7ดาวนะครับอาวุธโดน นะครับก็วางแผนเอานะแล้วก็ธันวาคริสต์มาสครับจะมีแค่พฤศจิกเนี่ยแหละที่ ไม่รู้ว่าทำอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะว่าพฤศจิกเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ทุกปี ข้อมูลที่ผมได้ล่วงหน้ามาโดยตลอดคือเขาจะเป็นเดือนที่แบบว่าไปอัปเดตข้อมูลเกมบางทีอาจจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆโผล่มาตอนนั้นนะหรือจะแบบว่ามีเป็นเดือนกิจกรรมส่งท้ายปีแต่บูมเนี่ยสงสัยผมว่านะครึ่งปีหลังคือต้องบูมเยอะอ่ะไม่งั้นคือโดนด่าเละเทะอยู่เหมือนกันนะครึ่งปีแรกนี่ผมถือว่าโอเคนะว่า Ranger คือแบบว่าโอเคเลยนะครับ ID สร้างใหม่จะได้ไม่ร้องไห้ ID สร้างใหม่ถ้าแบบเป็นของ Dr. Stone อ่ะผมแบบ ไม่ได้แบบว่าแบบเฮ้ยต้องมีต้องได้นะคือให้เน้นไปรอเปิดแสงมืดไปเลย ซึ่งก็ไม่ได้โดนไม่ได้โหดเท่าไหร่ยังดีนะครับที่แบบว่า มืดเก่ามีบอสมืดมานะครับใครเปิดได้ก็โอเค ID ก็ยกระดับไปคืออย่าง Dr. Stone น่ะตัว damage มันไม่ได้แบก มันไปใช้ทางเสริมนะครับอย่างรอบเนี้ย ID ตั้งใหม่ผมว่าควรได้ทั้งคู่ควรได้ทั้งคู่นะมีสิทธิ์เกิดได้เลยครับแบบ เล่นเบื้องต้นนะโอ้ฟูตบะออกอ่ะผมขอ15ใบพอ นะเดี๋ยวเก็บละเก็บไปเพิ่ม rate คู่เทพก่อนนั่นสุดสัปดาห์หน้านะเน้นย้ำก่อนนะครับส่วนเกียร์87นะครับไม่ต้องกลัวครับวนเวียนอย่างนี้ครับ8778ให้หวยเลยครับ เฮ้ยวันที่1พอดีอ่ะ8778นะ <laughs> 782ครับไปจ่ายไปเพื่อน นะถูกแล้วก็มาโดเนทกันด้วยครับ stream เดี๋ยว น่าจะ พักนึงก่อน นะเดี๋ยวพักนึงก่อนนะครับทำภารกิจ ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้4เอาเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดเกียร์นะ ได้เปิดเกียร์3รอบครับ โอ้ไทโยมามา3 ID ติดแล้วนะ มา3 ID ติดแล้วนะไทโย ultra ชิโอ ultra ครับ โอ้โหเนี่ยนะผมถึงแบบว่าแม่งโคตรเซ็งจริงคือถ้าเกิดเพิ่ม rate คู่เทพอะด้วยของผมอะเราจับช่วงเวลาได้แล้วเราจับช่วงเข้าเกมไปแล้วผมเลยอยากให้มันเป็นแบบ เพิ่ม rate คู่เทพนะแต่เกียร์นี่ไม่ต้องกลัวนะเกียร์ผมง่อยอยู่แล้วครับเกียร์นี่คือจะแบบว่าเป็นการแบบวัดดวงของ ID ลองๆนะครับที่แบบว่าบางรอบ ID นี้อยู่ดีก็จั่วติดมันก็ได้นะได้ง่ายๆก็มีครับ เดี๋ยวดูดิ ID นี้จะ ได้ไหมครับ ได้ผมก็ปั้นใช้นะไม่ได้อยากได้ก็ออกเฉยเลยครับ เสียดายเนี่ยไม่เพิ่มเลยที่องแม่งหัวจะปวดอ่ะก็ตู้ซ้อนเดี๋ยวตู้ซ้อนมา อาจจะออกก็ได้นะ เขาเกมเป็นตามนี้ครับหลักๆนี่เป็นเน้นก่อนไทโย ultra ชิอง ultra ก่อนนะคือยังมีสูตร9ดาวอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทดสอบ เลยตอนนี้คือ ถ้า9ดาวนี้อาจจะเอาไปเปิดเกียร์นะส่วนใหญ่ผม9ดาวผมไปเปิดเกียร์นะครับโอ้โหดูครับ ง่อยเปี้ยเสียขาเลยเปิดเกียร์นี่แบบ ถ้าต้องเปิดกบนะผมว่าไปเปิดกบดีกว่า <laughs> เปิดกบดีกว่าครับ ส่วนจะทำ9ดาว max ผมเน้นย้ำอีกครั้งนะเบื้องต้นทดสอบใช้ hyper max ไปก่อนนะครับด้วยตัวที่ไม่ได้มี combo คือต้องฟังผมดีๆนะบางคนมันก็แบบมันก็ไม่เคยดูจริงๆอ่ะ คือผมต้องบอกแบบนี้ว่า combo เนี่ยเราเน้นว่าถ้ามี combo เนี่ยมันจะโหดกว่าซึ่งถ้าเกิดช่วงไหนที่ combo มันแบบว่าเป็นช่วง meta ช่วงติดดีๆเป็น patch ที่แบบว่าส่งเสริมนะครับใช้ 4-6 ตัวที่ไม่ต้องเป็น combo เดียวกันก็ได้นะใช้2 combo ได้ 4-6 ตัวเนี่ยแค่นี้ผมว่ามันก็โหดเพียงพอแล้วเพราะว่า rate มันติดสูงนะมันก็จะค่อนข้างเกรียนนะครับที่เหลือเนี่ย ใช้กับ Ranger นะครับที่มันแบบว่าไม่ต้อง combo ก็ได้แล้วมันเก่งโดย skill นะครับซึ่งรอบนี้ผมมองว่า คู่เทพค่อนข้างจะใช้ได้ ถ้าเป็นลีกทั่วไปเนี่ยไทโยน่าจะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลีกสูงเนี่ยผมชี้ไปที่ชิองนะครับก็ไปรอเพิ่ม rate แล้วก็เปิดกันให้ได้ละกันส่วน ID ใหม่ๆเนี่ยผมอยากให้แบบเปิดได้นะคืออย่างที่บอกว่า Ranger มัน10ตำแหน่งมันจะ combo กันสัก10ตัวมันก็เป็นไปได้ยากมาดู top ตำนานเขาก็ไม่ได้ combo กัน10ตัวหรอกมันต้องมี Ranger อย่างมาซิลอย่างเงี้ยคือผมบอกตลอดว่าแบบเนี่ยมาซิลเนี่ยมันก็ใช้ดีนะมันเป็นตัวที่แบบว่ามีปัญหาโอเคละเคลื่อนที่อย่างช้าอะไรเว้ยอย่างช้าแต่ตัวใหม่เนี่ยเราดูแล้วว่ามันแบบค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ อาจจะเลื่อนรีวิวไปก่อนไหมผมอาจจะทำคลิปไม่ทันนะเดี๋ยวไว้ค่อยแบบว่า รีวิวทีเดียวเลยวันจันทร์ครับ Ultra Max Hyper Max 2ตัวเลยเพราะว่าเปิดได้แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูกันชัดๆเดี๋ยววันนี้ลองเปิดกาชาดูก่อนเผื่อจะได้เกียร์มาทดสอบนะผมอยากจะรู้ครับว่าเกียร์ยังไงบ้างส่วนเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาเดี๋ยวถ้าเกิดผม ต้องการรีวิวอันไหนเดี๋ยวผมทักไปนะอันนี้กลับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะเอานี้ลองทรงลองสูตรกันประมาณนี้นะก็ออกอยู่แหละแต่ว่า อยากได้ชิองกับเกียร์มากๆอ่ะใครอยากลองจัด Ranger Gear Pack ครับจะลองทรงลองสูตรมีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30 เปอร์เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้เลยถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะอยากได้นะเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำนั้น ACK ครับเป็นเจ้าที่ควรในเกม Ranger ไปเติมเยอะเอาไปจัดได้นะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะมาขอให้ได้ Ranger Gear Pack จำๆนะจากร้าน ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะวันนี้ประมาณนี้ใครลองทรงลงสูตรอะไรเข้าเกมกันตัวอะไรนั่งอะไรเราได้นะคอมเมนต์บอกกันได้ครับเผื่อเพื่อนๆจะมาลองทรงลงสูตรกันบ้างนะครับส่วนใครอยากได้ชิองจะลองแบบหย่อนเปิดอันนี้ก่อนหรือรอตู้ซอสหรือรอตู้เพิ่ม rate กูเทพเอาตามเลยเอาตามความชอบเอาตามสะดวกด้วยกันอ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะในวัน reset ลีก PVP ครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ